สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ มื้อนี้มาเบิ่งหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่กำลังไข่ ไข่กำลังไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงกว่านะครับ เมื่อคืนฝนตกมั้งครับ ผมก็บ่เคยเห็นคือกันว่าหอยเชอรี่มันขึ้นไข่ บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นหอยเชอรี่มันขึ้นไข่คือกันนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกคือกัน อันนี้เป็นเสาของกระชังนะครับ กระชังปลาข่อครับ ปลาลูกคอกนะครับ อันนี้เป็นปลาลูกคอกที่ โอ้ย <laughs> มื่น นี่เป็นปลาลูกคอกนะครับ นะฮะ ปลาลูกคอกที่ได้มาจากคอกมันนะครับ มันเอามาลงคอกหนึ่งนะครับ เลยเอามาขุนไว้ เป็นปลาลูกคอกที่อยู่นานี่แหละครับผม ไปหาสอนเอาครับ ตอนนี้กำลังใหญ่แล้วครับ ได้ประมาณ 2 นิ้วแล้วครับ ปลา โตปลา เอาเบิ่ง เดี๋ยวมื้อหลังสิถ่ายปลาลูกคอกให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เบิ่งหอยเชอรี่ไข่ นะครับ ไข่กำลังไหลขึ้น ไหลขึ้น ไหลขึ้นเรื่อยๆ หอยเชอรี่สีทอง แต่ตอนนี้มันออกมนๆแล้วล่ะ ตอนซื้อมามันก็ทองอยู่ครับ
ใหญ่ ได้หลายพันตัว
หน่วยใหญ่ครับ กำลังไข่อยู่